สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุน คลิปนี้เป็น ความรักนะคะของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีเมถุนนะคะสวัสดีชาวราศีเมถุน แล้วก็สวัสดีชาวส่องด้วยนะคะ คลิปนี้ดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์โหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงไปที่ดวงใครคนใดคนหนึ่งก็อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะพลังงานสลับกันได้ตลอดเวลา แต่ถ้าอยากให้เป็นคำถามของคุณเรื่องราวของคุณนะคะแอดไลน์มาได้เลยค่ะ รับดูดวงส่วนตัวก่อนหน้านี้นะคะใครที่แอดไลน์มาแล้วพลอยไม่ได้อ่านนะคะไม่ได้อ่านไม่ได้เปิดอ่านเลย แปลว่าตอนช่วงนั้นนะคะก็คือโทรศัพท์มีปัญหานะเป็นคนที่ค่อนข้าง low tech ไปกดโดนอะไรไม่รู้นะคะ ข้อความมันไม่เด้งขึ้นมาตอนนี้แก้ไขแล้วนะคะ ก็แอดไลน์มาใหม่นะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวเนาะหรืออยากเรียนอ่านไพ่ก็แอดไลน์มาได้ เรื่องราวตรงนี้อยู่ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ค่ะ มาเริ่มกันเลยเนาะขอดูรูปแบบความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะเกิดอะไรกันขึ้นบ้าง Justice อาจจะมีชาวราศีตุลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะคนที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายคดีความ การคุมกฎต่างๆเนาะนะ มีคนพยายามเรียกร้องความยุติธรรม กับความสัมพันธ์นี้นะคะบางคนบอกว่า ซื่อตรงกับฉันหน่อยชัดเจนกับฉันหน่อยขอความชัดเจนขอความซื่อตรงขอความแบบยุติธรรม เพราะว่าอะไรเพราะว่าอดทนมามากแล้วนะคะอดทนกับความสัมพันธ์นี้จนรู้สึกว่าในใจอ่ะมันแบบมันแย่แล้วอ่ะมันพังไปหมดแล้วนะคะกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ The Tower เกิดขึ้นนะคะ The Tower เนี่ยจะมีเรื่องอะไรที่คุณไปรับรู้มาเพราะมีสองไม้เท้าด้วยสองไม้เท้าแปลว่าการถูกปิดบังซ่อนเร้นการมีอะไรลับหลัง พวกคุณอาจจะอยู่ห่างกันติดต่อกันด้วยโซเชียลก็ได้นะคะ อาจจะไม่ค่อยได้พบได้เจอกันแต่พูดคุยติดต่อกันผ่านโซเชียลก็ได้ความสัมพันธ์นี้อาจมีใครคนใดคนหนึ่งมีครอบครัวอยู่เบื้องหลังก็ได้หรือปกปิดบางอย่างไว้ข้างหลังนะแล้วก็ไม่เลือกไม่ตัดสินใจสักทีจนคุณต้องมาแบบเรียกร้องความยุติธรรมอายุอาจจะแตกต่างกันได้นะคะแล้วก็ พลังงานของความสัมพันธ์เนี่ยหนึ่งไม้เด็กถือไม้มันเหมือนกับเริ่มใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มามาหายหายกันนะคะไม่ชัดเจนสักทีรอเวลาให้ชัดเจนก็ไม่ชัดเจนสักทีรอให้ทำอะไรก็ไม่ทำสักทีมันมีแต่คนที่แบบ สามไม้รอแบบคาดหวังรอแบบคิดถึงแล้วก็เมื่อไหร่มันจะขยับเป็นความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงสักทีความสัมพันธ์คลอนแคลนไม่มั่นคงและบางทีมันไม่ใช่แค่เราสองคนนะคะความสัมพันธ์สามไม้มันมีบางอย่างที่ตัวคุณหรือเขาถือไว้มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าไม่ได้นะคะก็เกิดปัญหาขึ้นในระหว่างพวกคุณอาจจะมีความพังในความรู้สึกหรือพังในเรื่องของการทะเลาะจับโป๊ะได้หรือว่า มันแย่กว่านั้นก็คือ อาจจะเคยมีปัญหากันรุนแรงทะเลาะกันหรือว่าใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันนะคะเนาะอ่ะทีนี้มาดูมันมีอีกอย่างหนึ่งนะ The Tower อาจจะมีใครบางคนที่ไม่กล้าจริงจังกับความรักนะเคยมีความรักที่พังมานะพังมาแล้วก็เลยไม่กล้าเดินหน้ากับความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้มาดูพลังงานหน่อยค่ะพลังงานของคุณ5ใบและเขา5ใบนะ ขอดูพลังงานของคุณ5ใบค่ะชาวราศีเมถุนนะแล้วก็ขอดูเขาด้วยคนละ5ใบเนาะเริ่มจากคุณก่อนค่ะ Wheel of Fortune The Magician มีชาววันพุธหรือราศีกันได้นะคะ Queen ถือดาบค่ะ1เหรียญและเด็กถือถ้วยค่ะ ศอกของเขาได้2ดาบ9ไม้เท้าอ่ะนะชาวราศีกันมาอีกแล้วนะคะหรือคุณอาจจะโคกับคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะหรือตัวคุณเองนะแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เป็นครูบาอาจารย์ คนที่ชอบสอนคนอื่นอยู่แบบเงียบๆนะคะแล้วก็ ไพ่ The Hermit แปลว่า คนที่แบบ ทำอะไรต้องคิดต้องถี่ถ้วนถ้าเกิดเขารู้สึกไม่ดีเนี่ยเขาจะถอยกลับไปอยู่ในที่ของตัวเองนะคะ9ถ้วยค่ะ4เหรียญโอ้โหนะคะความสัมพันธ์ของเขาดูแบบ อันนี้ก็นั่งนะคะอันนี้ก็นั่งอันนี้ก็จิตใต้สำนึกก็นิ่งโอ้นั่งหมดเลยนะฉะนั้นการขยับของเขาค่อนข้างยากนะคะ ไพ่บอกนะตัวตนของคุณได้ Wheel of Fortune ช่วงนี้คุณจะปล่อยให้ทุกอย่างนะคือตัวคุณกำหนดนะ Wheel of Fortune ถ้ามาในแนวโน้มที่จะเป็นไปแปลว่าคุณจะถูกดำเนินชีวิตไปในเรื่องของโชคชะตาจะเป็นการกำหนดแต่ทีนี้พอมันขึ้นที่ตัวคุณมันแปลว่าช่วงเวลานี้คุณจะกำหนดโชคชะตาของคุณเองคุณจะเดินตามความต้องการของตัวเองนะจะทำอะไรตามใจทำอะไรตามที่คุณคิดว่าคุณอยากทำนะมาพร้อมกับ The Magician ด้วย The Magician เป็นความคิดแปลว่านั่นแหละฉันจะกำหนดเองฉันจะต้องควบคุมสถานการณ์เองโอ้เดือนนี้คุณจะดูแบบมั่นใจแล้วก็มีทิฐิของตัวเองค่อนข้างเด่นเลยนะคะชาวราศีเมถุนเพราะว่าอะไรจิตใต้สำนึกก็ยังเป็นควีนถือดาบด้วยควีนถือดาบคือคนที่มีประสบการณ์ด้านไหนดาบคือปัญหามีประสบการณ์ด้านปัญหามีประสบการณ์ด้านการที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมานะฉะนั้นช่วงเวลาเนี้ย คุณหันข้างให้กับ เรื่องราวต่างๆทั้งมวลเลยนะคุณไม่สนใจถือดาบป้องกันตัวเองไว้นะคะแล้วก็ดำเนินชีวิตแบบ ชีวิตฉันจะจัดการเองนะเพราะว่าในอดีตคุณเคยมอบความรู้สึกดีๆหรือส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กับ คนมาแล้วนะคะแต่ว่าเขารับไปแล้วเขาทำยังไงคุณก็เลยมันกลายเป็นประสบการณ์เนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบผ่านประสบการณ์มานะตัวคุณกับเขาเนี่ยอาจจะอายุต่างกันด้วยนะเพราะว่าควีนดาบกับเด็กถือถ้วยเนี่ยมันเหมือนกับอายุอาจจะเป็นผู้หญิงที่อายุมากกว่าผู้ชายนะคะนะไพ่ควีนถือดาบกับเด็กถือถ้วยเนาะแต่มันก็สลับกันได้นะทีเนี้ยอาจจะเป็นผู้ชายอายุมากกว่าก็ได้ ทีเนี้ย พลังงานของควีนถือดาบอยู่ใต้จิตสำนึกคุณจะแบบเย็นชานะเย็นชาแล้วก็เพิกเฉยกับเรื่องบางเรื่องแล้วอะไรนะโฟกัสกับความสุขของตัวเองค่ะเดือนนี้คุณจะทำอะไรแบบ ซื้อของให้ตัวเองทำอะไรเพื่อตัวเองดูแลตัวเองนะคะเพราะว่าอะไรฉันจะกำหนดชีวิตตัวเองฉันจะหาความสุขให้กับตัวเองเพราะว่าอะไรรู้สึกว่าการที่คุณพยายามหยิบยื่นอ่ะมันเป็นในอดีตอ่ะ รับความรู้สึกมาเขาแบบเข้ามาแล้วมาทำให้คุณรู้สึกดีแล้วคุณรับมาหรือคุณให้ไปแล้วอ่ะมันกลับมาทำให้เรารู้สึกว่าในอดีตมันเกิดความแบบเสียใจ The Tower จนเราต้องมาเรียกร้องความยุติธรรมหรืออะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้ว เดือนนี้มันดูลักษณะแบบคุณเหมือนโฟกัสที่ตัวเองคุณโฟกัสที่ความรู้สึกตัวเองหาอะไรเซอร์ไพรส์ตัวเองหาอะไรให้กับชีวิตของตัวเองอาจจะเป็นช่วงที่แบบโอ้ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเดือนเป็นช่วงเวลาวันเกิดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหาอะไรเซอร์ไพรส์ให้กับตัวเองหาอะไรให้เป็นความสุขของตัวเองนะ เนาะทีนี้มาดูเขาบ้างค่ะเดือนนี้เขาจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างแต่ตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ได้นะสองดาบนะสองดาบคือความลังเลการที่ จะตัดสินใจจะเลือกทำอะไรจะไปทางไหนไม่ได้เลยนะคะหาทางออกไม่เจอดูเนี่ยดูสิ่งที่เขาจะเป็นสิเก็บตัวค่ะจิตใต้สำนึกก็เก็บตัวนะThe Hermit อะนะเขาบอกกับตัวเองว่าอะไรที่เขาเป็นอยู่อะให้เขาเปลี่ยนอะเปลี่ยนไม่ได้เพราะความคิดเขาคือก้าวไม้ก้าวไม้เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นอยาก ทั้งที่มันมีบาดแผลทั้งที่มันเป็นเรื่องที่ผ่านมามันไม่ได้สนุกมันไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่เขาก็ยังอยากเป็นอย่างนั้นเขายังทำแบบนั้นอยู่ก็คือในอดีตนะคะเป็นคนที่แบบพูดดีเป็นคนที่ดูแบบ friendly เข้ากับคนง่ายอาจจะพูดดูกึ่งแนวโม้นะแนวโม้แต่มีเสน่ห์นะมีเสน่ห์ดูแบบมั่นใจในตัวเองมั่นใจในความเขาคบกับใครหรือพูดคุยกับใครเนี่ยเขาใช้แบบคำพูดนำทางคำพูดเป็นแนวมีเสน่ห์เนาะคนเนี้ยที่ยิ่งได้ทำงานกับค้าขายหรือทำงานเกี่ยวกับการพูดอ่ะโอ้เก่งมากนะคะก็จะใช้คำพูดได้ดีนะก็ทำให้ลูกค้าหลงได้นะคะทีเนี้ยให้บอกว่าถ้าใครจะให้เขาเปลี่ยนหรือเขาต้องมีการตัดสินใจทำอะไรในตอนนี้เขาจะไม่เลือกไม่ได้ค่ะทำไม่ได้ตัดสินใจอะไรไม่ได้แล้วก็ปล่อยให้สถานการณ์ทุกอย่างเป็นไปแบบนั้นแล้วก็ The Hermit ค่ะจะเก็บตัวคือเขาจะทำอะไรช้าๆค่ะเดือนเนี้ย ไพ่สี่เหรียญแปลว่า save ตัวเองนะรักตัวเองเหมือนกันเนี่ยคุณก็หาอะไรให้กับตัวเองเขาก็หาค่ะแต่หาแบบคุณยังแบบร่าเริงเขาจะแบบเก็บค่ะเก็บอะไรที่มันถ้ามีเขาเรียกว่าอะไรถ้ามีคนคบหลายคนเขาก็ไม่ได้ปล่อยใครไปว่าแต่เก็บไว้แต่ว่ารักษาไว้แบบรักษาไว้ในแนวที่เขาเป็นนะคะก็คือไม่ได้แบบ take care อะไรมากนะคะบางอันก็เหยียบไว้เลยเห็นไหมคะฉะนั้นไพ่บอกว่าเขาจะมีการเก็บตัวเองแล้วก็พยายาม safe zone ตัวเองไพ่บอกสี่เหรียญบางทีเขาจะดูแลสุขภาพตัวเองโฟกัสที่ตัวเองแล้วบางทีไพ่ใบนี้ถ้ามองในแง่ร้ายมันก็จะเป็นลักษณะคนที่เห็นแก่ตัวทำอะไรแบบ เพื่อตัวเองโดยตรงเลยนะคะในช่วงเดือนนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้คุณก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือฉันจะหลั่นล้าอาจจะโพสต์ IG โพสต์นู่นโพสต์นี่บ่อยๆเพื่อแบบ หาสิ่งที่มันเป็นความสุขของตัวเองอะค่ะในเดือนนี้นะคะ ทีนี้มาดูความรู้สึกนึกคิดของคุณนะที่มีต่อเขาหรือเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะขอดูหน่อยจริงๆจิตใต้สำนึกลึกๆแล้วคุณรู้สึกนึกคิดยังไงหรือนะคะต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้นะมองยังไงกับความสัมพันธ์นี้เนาะ ลองดูซิสามดาบอึดอัดมากแก้ไม่ได้ตัดจบไม่ได้นะคะคาราคาซังทรมานจิตใจนะทรมานจิตใจเหมือนคนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นโรคหัวใจนะ <laughs> โรคหัวใจที่แก้ยากมากๆนะดึงดาบออกก็แบบโอ้โหเนี่ยก็ดึงไม่ได้นะ จะทำให้มันอยู่กันแบบ เป็นเนื้อเดียวกันมันก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเหล็กกับเนื้อเนาะมันต่างกันนะทีนี้ไพ่บอกว่าคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณต้องใช้ความอดทนกับความพยายามนี้เพราะว่าคิดว่า อดทนแล้วสุดท้ายแล้วมงมันจะลงมันจะได้ในสิ่งที่ คุณปรารถนาคุณต้องการแต่สุดท้ายแล้วมันก็โอ้โหดาบเนาะมันเยอะเกินไปนี่ก็ดาบนี่ก็ดาบสี่ดาบ คุณท้อแล้วล่ะนะคะดูจาก สามดาบมาหนึ่งดาบมาสี่ดาบคุณบอกว่าความสัมพันธ์นี้ ขอแค่ส่องกันไปก่อนแล้วกันยังหาวิธีทางออกไม่ได้ก็ ไม่คาดหวังอะไรกับมันมากแล้วล่ะนะเพราะว่ายิ่งคาดหวังยิ่งเจ็บอยู่ตัวเองยิ่งคาดหวังยิ่งเหมือนเอาดาบแทงซ้ำไปที่หัวใจตัวเองนะฉะนั้นขอพักนะขอพักขอกลับมาโฟกัสที่ตัวเองก่อนแล้วกันนะนี่คือความรู้สึกจริงๆของคุณนะถึงว่าทำไมจิตใต้สำนึกแบบหันข้างละควีนถือดาบหันข้างละนะทีนี้มาดูเขาบ้างค่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคะดูจิตใต้สำนึกลึกๆของเขาหน่อยลองนึกถึงหน้าเขาแล้วอธิษฐานดูนะ ลองนึกดูนะคะ จะเปิดไพ่แล้วนะคนที่ชาวราศีเมถุนกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ หรือชาวสองที่กำลังคิดถึงนะคะคู่กรณีอยู่ในตอนนี้นะคะเนาะดูซิว่า เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณหรือรู้สึกยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาขอดูหน่อยค่ะทำไมเขาถึงไม่ให้ความชัดเจนสักที Queen ถือเหรียญนะคะ5เหรียญแล้วก็ The Tower เขามีอะไรฝังใจกับอดีตหรือเปล่าคะ บางคนรักคนคนหนึ่งมากแล้วเขาหายไปหรือเขาแบบสูญเสียสิ่งนั้นไปหรือเขาเคยแบบ มีความรักคาดหวังกับใครสักคนแล้วสุดท้ายแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่จริงจริงเขาก็เลยแบบ พอนั้นเขาไม่กล้าลงทุนกับความรักของใครเนี่ยเห็นไหม The Hermit นะ The Hermit สี่เหรียญเนี่ยมันเหมือนกับ เขายังจดจำเรื่องบางเรื่องหรือเขายังกังวลกับเรื่องบางเรื่องหรือเขามีใครบางคนที่แบบอยู่ข้างหลังเขาแล้วมันทำให้ปัญหามันมีอะค่ะเขาก็เลยไม่กล้าเดินหน้านะฉะนั้นความรู้สึกที่เขามีต่อความสัมพันธ์เนี่ย เขาเลือกที่จะแบบ เก็บปัญหาของเขา ดีกว่าไม่กล้าเดินออกมานะคะเห็นไหมการตัดสินใจหรืออะไรเขาปล่อยให้ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไม่ได้ถูกแก้ไขพอ เขาเดินเข้าไปกับความสัมพันธ์อะไรคุยกับคุณดีๆอ้าววันหนึ่งเปลี่ยนไปอีกแล้วเนี่ยฉะนั้นแปลว่าเขามีกำแพงของเขาเขามีความกลัว นะคะของเขาอยู่นะก็คือแบบ หรือในที่สุดแล้วอะเขากลัวว่าคบแล้วมันอาจจะไม่ใช่นะมันก็กลัวว่าปัญหามันจะแบบ ทำให้คุณเสียใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเขาไม่อยากเป็นแบบนั้นนะคะ จริงๆแล้วก็ ข้ออ้างทั้งหมดทั้งมวลก็แปลว่าเขารักตัวเองมากกว่านะไม่อยากต้องเจอปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะอ่ะทีนี้มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะฮะ ประจำวันที่ ไม่ใช่วันที่สิเดือนกรกฎาคม 2568 นะฮะขอดูหน่อยว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณก็ไปใช้ชีวิตของคุณแล้วเขาก็ใช้ชีวิตของเขาเนี่ยในรูปแบบแต่ละคนแต่ว่ามันจะมีเกณฑ์การ take action การขยับทำอะไรเด่นๆบ้างไหมคะขอดูหน่อยค่ะ ตัวคุณนะฮะ Devil นะฮะ Devil มาละ โดดเด่นในเรื่องของการที่จะมีคนเก่านะคนเก่าของเขาเข้ามาเกี่ยวข้อง หนึ่งก็คือ ถ้าคุณหายไปกับเขาหายไปแบบไม่ได้พูดได้คุยกันก็มีเกณฑ์การกลับมานะคะการกลับมาวนเวียนของเขาค่ะแต่ก็ถามว่าได้ความชัดเจนไหมไม่ค่ะ The Lover กับ Devil Devil ก็คือ กิเลสนะคะคู่กรรมตัดกันไม่ได้พันธนาการที่มันเป็น บางคนเป็นเซ็ก บางคนเป็น ความอะไรความ จะตัดไปก็ตัดไม่ขาดอะความเหนียวความรั้งนะคะมันก็นี่ The Lover ก็เป็นทางเลือกอีกฉะนั้นถามว่า ถึงจะพูดคุยถึงจะอะไรในจิตใต้สำนึกคุณกลายเป็นว่าคนรักตัวเองแต่พอมองความสัมพันธ์อะ มันนึกย้อนไปอะในเดือนนี้คุณก็จะแบบไม่ได้โฟกัสที่ความรักมากเพราะรู้ว่ายังไงมันก็เป็นเหมือนเดิม Devil ตัดไม่ขาดนะคะวนเวียน6ถ้วยดีไม่ดี6ถ้วยเนี่ย เดือนนี้คนเก่าของเขาจะค่อนข้างมี power นะ ถ้าเขามีครอบครัวอยู่เขาก็จะโฟกัสที่แบบ คนในครอบครัวนะคะนั่นแหละฉะนั้นไพ่บอกว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนครั้งเนี้ยคุณได้วิเคราะห์แล้วในเดือนเนี้ย คุณจะแบบ ในลึกๆแล้วอะ ในลึกๆแล้วอะอยากเป็นตัวของตัวเองอยากใช้ชีวิตของตัวเองเครียดกับความสัมพันธ์แล้วเนี่ยเพราะว่าอะไร นึกถึงเรื่องของความรักที่จะกลับมาก็จริงกลับมาก็ดีพูดคุยกันก็แต่รู้เลยว่าคุณตกผลึกแล้วว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ ไม่ได้หมายตาเราไว้ว่าเราจะเป็นอันดับหนึ่งยิ่งบางคนนะ Devil เนี่ย Lover เนี่ยเขามีคู่อยู่แล้วอะแค่สานสัมพันธ์กับคุณให้มันดีเหมือนที่ตอนที่เข้ามาในชีวิตคุณอะเขายังทำไม่ได้เลยฉะนั้นคุณเริ่มแบบตกผลึกแล้วนะให้เขาวนเวียนเนี่ยอาจจะมีการวนเวียนอาจจะมีการติดต่อ แต่คุณไม่คาดหวังละนะคือ จิตใต้สำนึกมันเป็นควีนถือไม้อะฉันจะเอาตัวฉันเองกลับมาฉันจะเอาความมั่นใจของฉันกลับมาฉันจะเป็นแบบ นะ ถึงจะคุยกันฉันก็คุยด้วยแบบเหมือนคุยในเมฆหมอกที่มันไม่ต้องหวังอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะแต่ว่าจิตลึกๆแล้วเรารักตัวเองขึ้นมานะคะนั่นแหละในเดือนนี้นะถ้าหายกันไปก็จะมีการวนกลับมานะไม่ว่าคนเก่าของคุณหรือคนเก่าของเขานะแต่โดดเด่นเป็นคนเก่าของเขาเนี่ยเขาจะไปโฟกัสตรงนั้นมากหรือว่าเขาจะได้เจอคนเก่าๆได้วนเวียนไปในสถานที่เก่าๆเนาะหรืออีกอย่างหนึ่งคุณแบบ พยายาม เฉยๆอ่ะเขากลับรู้สึกว่าพยายามจะทำทุกอย่างให้มันเหมือนเดิมหรือว่านึกย้อนไปถึงเรื่องเก่าๆได้นะคะอันนี้คือคำว่าคนเก่าอดีตเนี่ยมันขึ้นมาเด่นเลยนะคะ เนาะอ่ะมาดูไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับพวกคุณกันค่ะชาวราศีเมถุนและก็ชาวสองนะ ดูซิเซียมซีอี้จิงอยากบอกอะไรกับคุณคะใบที่55เมล็ดพืชถูกลมพัดต้องลู่ตามลมนะเจออะไรนะตอนนี้ภาวะอะไรคุณไม่สามารถต่อต้านมันได้หรอกเพราะคุณต่อต้านเรื่องที่คุณจะไปควบคุมคนอื่นหรือให้คนอื่นในทำอะไรที่ อย่างที่เราต้องการมันไม่ได้ฉะนั้น เมล็ดพืชอ่ะมันก็จะต้องไปนั้นเมื่อเขาไม่ดีเราก็เจอรับผลกับไม่ดีฉะนั้นการที่คุณจะ เติบโตได้ในรูปแบบที่ดีนะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่รูปตามลมก็รูปไปตามอะไรที่มันจะเกิดก็ปล่อยมันเกิดแล้ว เราก็ดูแลตัวเองนะดูแลเมล็ดพืชที่มันงอกเราก็ support ตัวเองไปอย่าแบบ เขาทำให้เราเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเป็นอย่างนี้นะคะฉะนั้นเราไปได้ค่ะเขาแสดงมาไม่ดีเราก็รับตรงนั้นไปแต่เราไม่ใช่ว่าเราจะต้องรับตลอดไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็จะบอกว่ายังไงดีอะบอกว่าอ่ะเจอเขาทำยังไงคุณก็ได้รับผลอย่างนั้นแต่คุณก็ต้องรักตัวเองคุณก็ต้องทำให้เมล็ดพืชของคุณที่มันไปตามลมไปตกตรงไหนนะคุณก็ต้องเลือกว่าคุณอ่ะจะเป็นอย่างนี้อีกไหม นะคะอีกไหมนะ ลองพิจารณาดูนะแต่ตอนนี้แบบมองว่าคุณก็เริ่มรักตัวเองมากขึ้นแล้วนะชาวราศีเมถุนหรือชาวสองที่มาดูนะสลับกันได้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูหน่อยค่ะ แล้วไพ่ทาโร่ล่ะ นะไพ่ยิปซีอยากบอกอะไรกับคุณนะไพ่ทาโร่อยากบอกอะไรกับคุณดูสิ คิงถือถ้วยนะคะ6ไม้2ไม้นะคะในความสัมพันธ์เนี้ยถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหมมีคิงถือถ้วยรู้สึกค่ะแต่ไม่สามารถเลือกได้บางสิ่งเขาถือมาก่อนแล้วนะคะบางสิ่งเขาถือมาก่อนแล้วหรือเขาเป็นมาแบบนี้อยู่แล้ว ก็ไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้แต่การที่จะ กลับมาหรือพูดคุยมันมีแน่นอนค่ะนะมันมีแน่นอนนะแต่ว่าการกลับมาพูดคุยมันก็ยังเป็นสองไม้อยู่ดีสองไม้คิงถือถ้วยเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนคนที่ถือสองมือมีสองอย่างฉะนั้นอย่าหวังกับความคาดหวังในครั้งนี้อย่าไปคาดหวังมากนะคะเราก็ สู้ของเราไปเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรเดียมันจะพ้นผ่านมันจะถึงกาลเวลาของมันเองนะปลูกอะไรมันก็วันหนึ่งก็ได้รับผลอย่างนั้นนะคะฉะนั้นวันนี้คุณเริ่มปลูกผลไม้ที่สำหรับคุณกินเองคุณก็จะได้กินเองค่ะแต่ถ้าคุณปลูกผลไม้สำหรับให้คนอื่นคนคนนั้นเขาก็จะ ได้รับนะคะฉะนั้นคุณอยากให้ตัวเองได้รับหรือให้คนอื่นได้รับฉะนั้นคนคนนี้ไม่ได้บอกมองว่า รักแล้วมันจะรักถาวรนะคะนะเขาอาจจะเคยดีฉะนั้นคำว่าเคยดีปัจจุบันไม่ดีนะฉะนั้นมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์เนาะเขาจะมีเบื้องหลังของเขาตลอดฉะนั้น ถ้าเราจะ ตัดสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของเขาก็ต้องดูว่า เขานั้นยอมตัดหรือเปล่านะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้นะคะ มันก็คือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน จะรีบจะต้องการให้มันชัดเจนจากไพ่ขึ้นมาก็ค่อนข้างยากแล้วก็ยังไม่เห็นหนทางนั้นเพราะคุณก็ผ่านเรื่องเจ็บปวดนี้มาพอสมควรแล้วก็ยังเปลี่ยนไม่ได้ฉะนั้นก็เปลี่ยนตัวเองดีกว่าเนาะชาวราศีเมถุนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะคนที่เข้ามาใหม่ทั้ง ชาวส่องแล้วก็ชาวเมถุนนะขอบคุณสำหรับการกดไลค์แล้วก็กดติดตามทุกกดติดตามเลยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ